ถ้า เอฟ ซี ผู้ใดเคยเห็นเห็ดเผาะกระเบิงค่ะ มันเป็นของราคาแพงนะคะ
อืม
บางบางพื้นที่ก็อาจสิบ่เคยรู้จักพร้อม
โอ้ยมันสิได้บางร้อยนึงนี่ละ
เอาโลนึงมันก็ดีต้นแม่ใส่อยู่ใส่เอามาเบิ่งแหน่แช่น้ำ
มันเฝ้าไปเสียเนาะ
แช่น้ำละตี
เออ แช่น้ำใช้ซ้ำกับไทยเป็นชามหนึ่งโลด
เข้าไปเข้าไปแช่น้ำได้โลนึงได้โลนึงบ่หน่อยเด้อไปเอาอยู่นี่มันบ่
เออไปบ้านเขานี่แหละ
ที่บ้านนี่พ่อบ้าน เอฟ ซี เพิ่นสนใจเห็ดหลายเพิ่นเห็นเห็ดเพิ่นสะอ่อนหลาย
แต่มีแต่คนว่าสั่งได้ทางไหนนู่นนี่นั่นเลยนะ
คุณล่ะคุณล่ะของพ่อเขาไอติบก็ได้คือกัน
ได้หลายบ่
สิบซ้ำกันนี่ละ
บ่ทันเทมันบ่
โลโลสามขีด
ตอนมึงเทเห็ดไป
เทแล้วกับว่างมาหันเลยประจานนะสิเอามาให้เบิ่ง
ลืมไปทายเปียงอยู่กับจัดอันนี้อยู่ในน้ำแล้วแม่
บ้านเฮามันเนี่ยบ้านเฮามันมันน่ะเห็ดมันเกิดหลายปี อันนี้เขาจะล้างแล้ว
ไปเสียอีหยัง
อืมก็ต้องแช่ล้างดินเนาะแม่
เขาจะล้างแล้ว อืมล้างดิน แต่ว่ามันล้างง่ายอยู่ดอก เดี๋ยวนี้มันล้างง่ายอยู่ นี่แหละค่ะ
โอ้ยโลนึงก็ได้เยอะ
อ่า เอฟ ซี เอฟ ซี ที่ไม่เคยเห็นเห็ดเผาะเพราะว่า บางคนก็ว่าเกิดมาในชีวิตไม่เคยกินแล้วก็ไม่เคยเห็นด้วย อันนี้มันเป็นเห็ดเผาะแบบนี้นะคะมันอยู่ใต้ดินนะคะ
โหลดอันว่าท่านได้ใส่น้ำแล้วมันได้หลาย
มันแซ่บนะคะ อัดตอนแรกๆนะเขาขายโลละเจ็ดร้อยนะคะ
เออ
โลละเจ็ดแค่แค่นี้ก็ได้ก็ได้เจ็ดร้อยแปดร้อยเลยนี่ซ้ำนี่
อืมโลนึงก็วันหนึ่งเนาะก็ได้แบบได้เยอะ
เออ
ถ้ายิ่งได้นั้นก็
เดี๋ยวนี้เขาลงมาร้อยสองร้อยห้าสิบแล้ว
เดี๋ยวนี้เออเดี๋ยวนี้เขาลงมาเป็นสองร้อยห้าสิบแล้วนะจ๊ะ
เอ้าทำไมลงเร็วจัง
เอาเขาขายแข่งกันเนาะเก่ง
วันก่อนยังสี่ร้อยอยู่เลย
เขาลดราคาแข่งกันนี่ไงเขาจะได้แบบเนี้ย
อันนี้ไม่ลงนะคะห้าร้อยนะคะ
นี่ไง
<laughs> อันนี้ยังไม่ได้ล้าง
อืม
เออ ยังไม่ได้
อ๋อนี่
อืม
ล้าง
นะครับ
มันคนละสีกันนะคะ
อ๋อดินแบบนี้
ถ้า ถ้า เอฟ ซี ผู้ใดเคยเห็นเห็ดเผาะกระเบิงค่ะมันเป็นของราคาแพงนะคะ
อืม
บางบางพื้นที่ก็อาจสิบ่เคยรู้จักพร้อม
นี่นะครับ อันนี้คือแกง
เพิ่นก็ยังเถียงกับแม่อยู่ว่าเห็ดอะไรจะแพงจะแพงขนาดนั้นพะนะ
เจ็ดร้อยแล้ว
มันบ่แพงจังได
สี่ร้อย สองร้อย แล้วหอยเท่าไหร่
แล้วหอยหอย
หอยฟรีจ้า
<laughs> นี่นะครับ
นี่แหละเห็ดเผาะเนี่ยราคาแพงที่สุดนะคะ
อืม
ตั้งแต่เริ่มต้นน่ะเจ็ดร้อยนะคะเดี๋ยวนี้มันลงมาแล้วสี่ร้อยก็ม
สามนี่สามร้อยกับสองร้อยห้า
ี สามร้อยก็มีเดี๋ยวนี้
สามร้อยกับสองร้อยห้าสิบนี่ยกคุมทั้งนี้
แล้วแม่จะไปวันไหนไปหาวันไหน
บ่ไปพ่อบ่ให้ไป
<laughs> โอเคนะครับ นี่แม่พาดูเห็ดนะ
ถ้าไปถ้าไปเก็บเห็ดละโงกเท่เดียว
เออ ไปครับ